อั๋นแล้วก็พี่แฟนคลับทุกคนนะครับผมที่ทำให้อั๋นได้มีวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
มาเรามาเศร้ากันได้แล้วดูอย่างผมไว้
ยังไง
มัน ผมเห็นไหมผม
ว่าอีสานก็ได้เด้อ
ว่าวอีสานไปเลย
ไม่ผมอะโอเคอยู่ไงแต่ว่าแบบตอนนี้ผมยังทำมันเก่งไงเข้าใจปะ อ่า
เมื่อวานเห็น
โอ้เมื่อวานหนักกับตันหนักมากเมื่อวาน
เมื่อวานอะไรไม่มี
ไปล้อคนอื่นเถอะ
ไม่มีก็ผมอยากขอบคุณ พี่ๆทุกคนเลยนะครับพี่ถา พี่ออฟพี่อู ทุกคนเลยแล้วก็ FC ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยครับ ถ้าผมไม่ได้ทุกคน ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีผม วันนี้ครับ โอ้โห เมื่อวานนี้พูดไม่เป็นคำเลยก็วันนี้ขอพูดหน่อยนะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตาของเราแล้วสินะ ใช่ไหมถ้าตามสคริปต์ก็เป็นของเรา
ใช่แล้ว
วันนี้มาแบบเข้มแข็งครับ
เอาหน่อยว่ามาแบบเข้มแข็ง
ก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับ แล้วก็ ขอบคุณครอบครัวผมที่คอยดูแล support ผมทุกอย่าง แล้วก็พี่แฟนคลับทุกคนที่มาอยู่ที่นี่มันคือความทรงจำดีๆของพวกเราทั้ง 9 คน ถึงจะเป็นแค่ 2 วันแต่มันเป็นความทรงจำไปทั้งชีวิตมัน โอ้ยเอ้ยผมไม่ได้ร้องแป๊บนึงจะจบแล้ว โอเคขอบคุณความทรงจำดีๆที่มีให้กันนะครับ ขอบคุณครับ
ผมแล้วกันครับ <coughs> ครับ ก็
โอ้เสียภาพลักษณ์นักร้องหมดเถอะ
ก็แอมก่อนละ ก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ ครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนแฟนคลับทุกๆคน แล้วก็ทุกคนที่คอย support เราแล้วก็ให้โอกาสเรามาเสมอครับ คือ พอขึ้นมาเวที อยากขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสเรา 9 คนนะครับ แล้วก็ มันเหมือนเห็นภาพตัวเองตอนที่เราแข่งแรกๆเราแค่4 คน ก็ผมแค่อยากบอกว่าผมรู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจแทนทุกๆคน9คนแล้วก็ทุกๆคนที่ชื่นชอบในผลงานของเราครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทางอย่างที่บอก GMMTV ครับที่ให้โอกาสเด็กอย่างพวกเราได้โชว์ความสามารถอย่างที่บอกไปครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาส ขอบคุณพี่ออฟเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยกับเรื่องนี้นะครับ พี่อู๋ที่ เรา โทรคุยกันตลอดเราลำบาก ตอนถ่ายเราคุยกันตลอดว่าเราจะเดินทางกันไปยังไงเรื่องมันจะเป็นยังไง มันก็มีบ้างที่ มันมีอุปสรรคครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ผ่านกันมา ขอบคุณที่ผ่านมาด้วยกันครับ
รักเหมือนกันครับพี่อู๋
ครับ
พี่อู๋อยู่ไหนอ่ะ พี่อู๋ ขอเสียงปรบมือให้พี่อู๋หน่อยครับ
พรพรหมนิยมศิลป์
ขอบคุณทุกคนรอบตัว ขอบคุณณนนท์เพื่อนที่แบบ มาดูกูสองรอบเนี่ย วันนี้ครอบครัวผมมาดูด้วยครับ อยากบอกแม่กับป้าครับว่า ถึงต่อให้มาไม่ได้เป็นนักกีฬา มาก็จะพยายามทำสิ่งอื่นให้ป้าแม่ภูมิใจให้ได้
เก่งมาก มากเก่งมาก เก่งที่สุด เก่งมาก เรารักนายนะมากเก่งมาก
สุดท้ายขอบคุณทุกคนครับ ที่แบบเอาจริงพวกเราก็คนธรรมดาเหมือนกันอะ ขอบคุณที่ชื่นชอบพวกเรา
นายเก่งมาก
ครับ มาร์คสู้ๆครับ
โถ
จบเลย โอ้โห
มองว่าแกล้งพี่เหรอ
ไม่อยากให้เข้าไม่อยากให้เข้าไม่ต้องเข้าแล้ว
ไม่ต้องเข้าแล้ว
ฟิวเฉยเลย โอ้โหดูที่อายุต่างกันเท่าไหร่ผมก็มาโอ๋ด้วย
โอ้ย
แรงมา
เก่ง
ก
แล้วต้องไปนั่งพูดแล้ว
ไม่รอดูเดี๋ยวรอดู
จบแล้ว จบเลย โอ้โห ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้วเนาะ
ให้คนอื่นพูดต่อ
พี่วินนี่
อ่ะ อะ ใช่ ใช่
ครับก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ ทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราทั้งหมดนะครับ ขอบคุณ ครอบครัวนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เราร่วมเดินทางกันมา ขอบคุณ ทีมงานทุกคนครับที่ทำให้โชว์นี้หรือว่า ซีรีส์เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆจริง ๆ ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานนะครับ ขอบคุณ มากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ร้องไห้เก่งมากเลยอ่ะ
อึบหน่อยอึบหน่อย
เรา
ครับผมก็
น
ครับผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ทาง GMMTV ทุกคนครับผมพี่ถาพี่ออฟแล้วก็พี่อู๋นะครับที่ เห็นความสามารถของพวกเราทุกคนนะครับที่ให้โอกาส ที่จะมาอยู่ตรงนี้ คนที่เห็นความสามารถของพวกเราแล้วว่าพวกเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วผมก็ ขอบคุณครอบครัวครับขอบคุณแม่ขอบคุณเจ๊เตยนะครับขอบคุณ ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆครับที่ทำให้เกิดซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ คอนเสิร์ตในวันนี้ได้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทาง live streaming หรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับก็ขอบคุณที่ support แล้วก็ เห็นค่าในสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำก็ผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็ <coughs> เราเล่น
อย่าร้องนะ
ไม่ใช่คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะ เกิดขึ้นแล้วจะไม่ดีอย่างนี้เลยถ้าไม่ขาดพี่โอ๊ย
ไม่ขาด
โอ้ย เนี่ย ใจเย็นๆโฟร์โอเคใจเย็นๆโฟร์ คอนเสิร์ตนี้จะไม่ เกิดขึ้นได้เลยนะครับแล้วก็จะไม่ดีแบบนี้ไม่มีคนมาเยอะแบบนี้ไม่ อะไรวะโอ๊ย
ใจเย็น
มาแล้ว โอเคขอเสียงก็คืออยากขอบคุณพี่ backstage ก่อนครับใช่ที่ทำให้
อ่า
คอนเสิร์ตครั้งนี้เกิดขึ้นขอเสียงปรบมือให้พี่
อ่า
backstage หน่อยครับ เย้ ดีใจแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับที่ให้โอกาสครับขอบคุณพี่ถามมากเลยครับ ขอบคุณที่ โอ้โห <coughs> เลือกโฟร์ในวันนั้นนะครับที่ไปประกวดครับใช่ ทำให้โฟร์มายืนตรงนี้นะครับ ถ้าพี่ถาไม่ เลือกโฟร์โฟร์ก็ไม่รู้เหมือนกันพูดอะไรแล้วอะ ขอบคุณพี่ถามากครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นใน GMMTV หรือว่าผู้ใหญ่ที่คอยแนะนำคอยสั่งสอนคอย ชี้นำแนวทางอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากครับแล้วก็ วันนี้ไม่รู้แม่มาดูหรือเปล่า แล้วก็พ่อมาดูหรือเปล่าครอบครัวผมมาดูหรือเปล่า แต่ว่าผม ขอบคุณมากครับสำหรับทุกอย่าง ผมไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้แต่ว่า ผมรักป๊าผมรักป๊ารักแม่รัก ฟอน ใช่รักจริงๆครับ ผมดีใจที่ผมทำความฝันของผมเป็นจริงแล้วครับ ใช่ ใช่ แล้วมันเรื่อง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน ขอโทษขอโทษขอโทษ ครับผมแล้วก็ อาจจะขอบคุณทุกคนไม่หมดครับ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมมายืนตรงนี้ครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือทุกคนที่นั่งดูอยู่ตอนนี้ครับ ขอบคุณที่ คอย support คอย ให้กำลังใจในทุกเรื่องครับ ขอบคุณที่ ทำความฝันของเด็ก ธรรมดาคนหนึ่งให้เป็นจริงครับ ขอบคุณมากครับ
มาดูสิ
จบที่ผมแล้วใช่ไหม โอเค อะไรนะครับ
อย่าสร้างตำนาน
อย่าสร้างตำนาน ไม่มีแล้วแหละเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณครับทาง GMMTV ครับที่ให้โอกาส พวกผมได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนตอนนั้นที่ ได้เรียกรับไป cast เนี่ย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเห็นภาพนี้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ครับ ภาพนี้เป็น หนึ่งในความฝันของผมที่ผมอยากเห็นมัน ตั้งแต่เด็กแล้ว ซึ่ง วันนี้ผมก็เห็นแล้ว ก็ต้องขอบคุณ ทางพี่อูครับที่เชื่อใจผมในวันนั้นนะครับ พี่ออฟที่คอยให้กำลังใจตลอดนะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณคน โอ้จะดีอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร
ต้องขอบคุณครอบครัวครับ ใช่ ขอบคุณครอบครัวครับ วันนี้ พ่อแม่น่าจะมาดูกันนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่ support มาตลอดอยู่ข้างๆกันมาตลอด คอยเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก แล้วก็ คอยบอกว่า เออ ไปทำโน่นสิ ไปทำนี่สิ ไปทำนี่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  มัน ทำให้ผมเป็นผมในทุกวันนี้ครับ Love you นะจ๊ะ ได้ยินไหมเนี่ยอยู่กันไหมเนี่ยหรือไปห้องน้ำไปห้องน้ำตอนนี้ไม่ได้นะอุตส่าห์พูดแล้วนะ I love you นะ เออโอเค <laughs> ต้องขอบคุณเยอะแยะไปหมดเลยแต่ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่มาเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้มาเป็นเพื่อนด้วยกันมาเป็น partner ในการทำงานด้วยกันมาเป็นสีสันให้กับช่วงชีวิตหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันมา 2-3 ปีเลย ขอบคุณที่พยายามขอบคุณที่ทนขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดกูรักพวกมึงนะ
รักเหมือนกันครับ
What's up bro?
Yeah, what's up bro?
แพลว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 
แพลวพแพลวโอ้ยขอหล่อๆหน่อยได้ไหม
ขอโทษ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับ ขาดไม่ได้จริงๆครับ จริงๆ ผมไม่เคยคิดนะว่าผมจะมาพูดคำนี้ผมเห็นหลายคนพูดมากเลยว่าจริงๆ ถ้าไม่มีทุกคนคอยรักคอย support คอยให้กำลังใจพวกเราทั้ง 9 คน ก็จะไม่มีพวกเราอยู่ในคอนเสิร์ตนี้วันนี้ครับ ขอบคุณมากครับแต่ก่อนจะจากไปจะมี
โอเคถึงสคริปต์ของผมขอโทษลืมสคริปต์ก่อนจะจากไปขอเก็บภาพความทรงจำของทุกคนไว้ได้ไหมครับ
ขึ้นสคริปต์มา
ขอถ่ายรูปหน่อย
ครับผม
ครับ
เฮ้ยวันนี้ผมเก่งว่ะผมไม่ร้องว่ะ
เฮ้ย